แบริ่งเพลาข้อเหวี่ยง หรือ Metal Bearing ในการทำงานของเครื่องยนต์ชิ้นส่วนต่างๆ จะต้องเกิดการเคลื่อนที่ เพื่อไปหมุนให้รถจักรยานยนต์เกิดการขับเคลื่อน ดังนั้นในการหมุนของชิ้นส่วนต่างๆ จะต้องอาศัยอุปกรณ์ที่ช่วยลดแรงเสียดทานในการหมุน นั่นก็คือแบริ่ง แบริ่งจะทำหน้าที่รองรับการหมุนของเพลาต่างๆ เพื่อทำให้เกิดแรงเสียดทานการหมุนน้อยที่สุด และให้ได้สมรรถนะของเครื่องยนต์ที่สูงสุด ซึ่งในเครื่องยนต์ของรถจักรยานยนต์จะใช้แบริ่งรองรับในจุดที่สำคัญ ก็คือรองรับเพลาข้อเหวี่ยง โดยสามารถแบ่งชนิดของแบริ่งได้ดังนี้ สำหรับรถจักรยานยนต์ขนาดเล็ก ซีซีน้อย จะนิยมใช้แบริ่งประเภท ball bearing หรือ roller bearing ซึ่งจะมีลูกเหล็กหรือเม็ดลูกปืนบรรจุอยู่ภายในตลับของแบริ่ง ส่วนรถจักรยานยนต์ขนาดกลางและขนาดใหญ่ จะนิยมใช้แบริ่งประเภท Metal Bearing ซึ่งจะไม่มีลูกเหล็กหรือเม็ดลูกปืนบรรจุอยู่ภายในตลับแบริ่ง แต่ใช้แรงดันน้ำมันหล่อลื่นทำหน้าที่ลดแรงเสียดทาน สำหรับเครื่องยนต์ของรถจักรยานยนต์ Honda CBR 250R ได้นำอุปกรณ์รองลื่นเพลาแบบ Metal Bearing มาใช้แทนแบริ่งลูกปืนที่บริเวณเพลาข้อเหวี่ยง เพื่อลดแรงเสียดทาน ป้องกันการสึกหรอ รวมถึงลดเสียงรบกวนจากการทำงานของเพลาข้อเหวี่ยงได้เป็นอย่างดี โดย Metal Bearing จะติดตั้งอยู่ที่เรือนเครื่องยนต์ รองรับกับเพลาข้อเหวี่ยง ในขณะที่เครื่องยนต์ไม่มีการหมุน เพลาข้อเหวี่ยงจะมีน้ำหนักกดลงจนสัมผัสกับ Metal Bearing แต่เมื่อเครื่องยนต์เกิดการหมุน จะส่งผลให้เพลาข้อเหวี่ยงเกิดการหมุน พร้อมกับมีแรงดันของน้ำมันไหลสวนทางกับการหมุนของเพลาข้อเหวี่ยง ซึ่งทำให้เกิดระยะห่างช่องว่างน้ำมัน หรือ Oil Clearance เสมือนเป็นฟิล์มน้ำมันเคลือบเพลาข้อเหวี่ยงให้ลอยตัวขึ้น โดยไม่เสียดสีกับ Metal Bearing การบริการแบริ่งเพลาข้อเหวี่ยง หรือ Metal Bearing สำหรับการบริการหรือการเปลี่ยน Metal Bearing ถือเป็นสิ่งที่จำเป็นอีกเรื่องหนึ่ง เพราะในขณะที่เครื่องยนต์ทำงานอยู่นั้น จะเกิดทั้งความร้อน ทั้งแรงดันภายในสะสม รวมถึงสิ่งสกปรก หรือสิ่งแปลกปลอมต่างๆ ที่ปะปนอยู่กับน้ำมันหล่อลื่น สิ่งต่างๆ เหล่านี้จะทำให้ Metal Bearing เกิดการสึกหรอ เสียหาย ประสิทธิภาพการทำงานของเครื่องยนต์ก็จะลดต่ำลง ซึ่งจะส่งผลทำให้เกิดผลเสียต่อชิ้นส่วนต่างๆ ของเครื่องยนต์อีกด้วย ขั้นตอนการตรวจสอบและเปลี่ยน Metal Bearing ซึ่งหลังจากถอดเพลาข้อเหวี่ยงออกจากเรือนเครื่องยนต์แล้ว ให้ทำความสะอาดคราบน้ำมันให้หมดจากแผ่น Metal Bearing ตรวจสอบสภาพและทำการวัดขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางภายในของ Metal Bearing ที่วัดได้ค่ามากที่สุด พร้อมจดบันทึกค่า แต่หากตรวจสอบสภาพ Metal Bearing แล้วพบว่าความเสียหายมาก แนะนำให้ทำการเปลี่ยนชุดใหม่ ทำการตรวจสอบและวัดขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางตรงบริเวณที่พื้นผิวของเพลาข้อเหวี่ยงสัมผัสกับ Metal Bearing ที่วัดได้ค่าน้อยที่สุด แต่ถ้าหากวัดค่าแล้วได้น้อยกว่าค่าจำกัดการซ่อมคือ 33.975 มิลลิเมตร หรือ 1.3376 นิ้ว ให้ทำการเปลี่ยนเพลาข้อเหวี่ยงใหม่ นำค่าที่วัดได้ทั้งสองค่ามาทำการคำนวณหาระยะห่างของช่องว่างน้ำมัน หรือ Oil Clearance ว่า Metal Bearing สึกหรอไปมากกว่าค่าจำกัดการซ่อมหรือไม่ โดยขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางภายในของ Metal Bearing วัดค่าได้ 34.018 มิลลิเมตร ลบด้วยขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางเพลาข้อเหวี่ยง วัดได้ 33.981 มิลลิเมตร ได้ผลลัพธ์คือ 0.10 มิลลิเมตร ซึ่งค่าจำกัดการซ่อมของระยะห่างของช่องว่างน้ำมันคือ 0.07 มิลลิเมตร หากคำนวณแล้วได้ค่ามากกว่าค่าจำกัดการซ่อม ลักษณะแบบนี้ให้ทำการเปลี่ยน Metal Bearing ชุดใหม่ทันที สำหรับการถอดประกอบ Metal Bearing ออกจากเรือนเครื่องยนต์ต้องใช้เครื่องมือพิเศษ ดังนี้ 1. ด้ามตอกขนาด 30 x 36 มิลลิเมตร 2. ฐานรอง 42 มิลลิเมตร 3. ชุดประกอบ และ 4. เครื่องอัดไฮดรอลิก ในการถอด Metal Bearing ใช้เครื่องอัดไฮดรอลิกอัด Metal Bearing จากฝั่งล้อแม่เหล็กเข้าด้านในของเรือนเครื่องยนต์ โดยนำด้ามตอกวางด้านบนของเรือนเครื่องยนต์ในตำแหน่งเดียวกับ Metal Bearing พร้อมกับนำฐานรองรองรับ Metal Bearing บริเวณด้านในของเรือนเครื่องยนต์ และทำการอัด Metal Bearing ออก หลังจากถอด Metal Bearing ออก แล้วให้ทำการวัดขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางภายในเรือนเครื่องยนต์ แล้วบันทึกค่าไว้เพื่อใช้ในการเลือกขนาด Metal Bearing ชุดใหม่ หากเรือนเครื่องยนต์มีความเสียหายมาก หรือค่าที่วัดได้เกินค่าจำกัดการซ่อม ให้ทำการเปลี่ยนเรือนเครื่องยนต์ใหม่ วิธีการคำนวณสำหรับเลือกขนาดของ Metal Bearing ชุดใหม่มี 3 กรณีหลักๆ ดังนี้ 1. กรณีคำนวณหาค่า Oil Clearance แล้วมากกว่าค่าจำกัดการซ่อม 0.075 มิลลิเมตร หรือ 0.0030 นิ้ว 2. กรณีเปลี่ยนเรือนเครื่องยนต์ใหม่ 3. กรณีเปลี่ยนเพลาข้อเหวี่ยงใหม่ สำหรับกรณีคำนวณหาค่า Oil Clearance แล้วมากกว่าค่าจำกัดการซ่อม 0.075 มิลลิเมตร หรือ 0.0030 นิ้ว นำขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางภายในของเรือนเครื่องยนต์ที่วัดได้ สมมุติวัดได้ 38.014 มิลลิเมตร และขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางเพลาข้อเหวี่ยงวัดได้ 33.981 มิลลิเมตร นำค่าทั้งสองมาเทียบกับตาราง ดังนั้นจะได้ขนาดของ Metal Bearing ชุดใหม่คือ OSC หรือ Pink หมายถึง Metal Bearing ที่มีสีบอกขนาดเป็นสีชมพู 2. กรณีเปลี่ยนเรือนเครื่องยนต์ใหม่ หากวัดขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางภายในของเรือนเครื่องยนต์แล้วพบว่า ค่าที่วัดได้มากกว่าค่าจำกัดการซ่อม ให้ทำการเปลี่ยนเรือนเครื่องยนต์ใหม่ และทำการเลือกขนาดแบริ่งใหม่ ดังนี้ สังเกตสัญลักษณ์ A B หรือ C บนเรือนเครื่องยนต์ จากตัวอย่างคือตัว A และขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางเพลาข้อเหวี่ยงวัดได้ 33.981 มิลลิเมตร นำค่าทั้งสองมาเทียบกับตาราง ดังนั้นจะได้ขนาดของ Metal Bearing ชุดใหม่คือ B หรือ Black หมายถึง Metal Bearing ที่มีสีบอกขนาดเป็นสีดำ 3. กรณีเปลี่ยนเพลาข้อเหวี่ยงใหม่ หากวัดขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางภายนอกของเพลาข้อเหวี่ยง แล้วพบว่าค่าที่วัดได้มากกว่าค่าจำกัดการซ่อม ให้ทำการเปลี่ยนเพลาข้อเหวี่ยงใหม่ และทำการเลือกขนาดแบริ่งใหม่ ดังนี้ สมมุติขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางภายในของเรือนเครื่องยนต์ได้ 38.012 มิลลิเมตร และขนาดของเพลาข้อเหวี่ยงชุดใหม่ให้ดูตารางในตำแหน่งของช่องนี้ ดังนั้นจะได้ขนาดของ Metal Bearing ชุดใหม่คือ A หรือ Blue หมายถึง Metal Bearing ที่มีสีบอกขนาดเป็นสีฟ้า เมื่อเลือกขนาดของ Metal Bearing ชุดใหม่แล้ว ให้ทำการประกอบเข้ากับเครื่องมือพิเศษชุดประกอบ โดยให้เหลื่อมลงทางด้านล่างจากชุดประกอบ 4 มิลลิเมตร ขันโบลต์ของชุดประกอบจำนวน 2 ตัวให้แน่น นำชุดประกอบแบริ่งเพลาข้อเหวี่ยงวางลงบนเรือนเครื่องยนต์ โดยให้ mark ของชุดประกอบตรงกับ mark ของเรือนเครื่องยนต์ ใช้เครื่องมือพิเศษ ตัวฐานรองทำการรองใต้เรือนเครื่องยนต์ไปทางฝั่งล้อแม่เหล็ก ตรวจสอบ mark ของ Metal Bearing จะอยู่ในแนวเดียวกับ mark ของเรือนเครื่องยนต์ ข้อควรจำ หลังจากประกอบ Metal Bearing ชุดใหม่แล้ว ให้ตรวจสอบระยะห่างของช่องว่างน้ำมัน โดยการคำนวณอีกครั้งก่อนการประกอบเครื่องยนต์กลับ เพราะถ้าระยะห่างไม่ถูกต้องอาจทำให้เกิดความเสียหายร้ายแรงแก่เครื่องยนต์ได้